กูเหมือนเป็นกรรมการมวยอ่ะ
ล่อมีประโยชน์ หนึ่งเก็บของก่อน
มีคันหนึ่งพี่จิ๋วเห็นปะข้างหลัง
ขึ้นรถไว้ก่อนไอ้เตยคันมึง
พี่เวทเอาไหมสอง
รอร้านเติมค่อยลงไป
พี่เวทเรื่องอะไรเว้ย พี่เวท
ไม่เอากูไม่เอา
มันเกินเนี่ย
แล้วมา
เราก็ว่าไม่เป็น
ไม่พี่เอามาเผื่ออยู่
ไม่ต้องมาเผื่อแล้วพี่มันเกินแล้ว
แบ่งได้นะครับ
อาจจะแบบรีบ
เนื้อดีป่าวะเนื้อ A เนื้อไอที่มันเป็นสีทองอ่ะเนื้อ A3 กับ A4 อ่ะ
เอาไว้ขาย
ขายได้
แล้วเนื้อธรรมดากี่บาท
ผมยกเลยไหมพี่
เนื้อธรรมดาถูกกว่าหน่อยนึง
ไม่เป็นไรพอได้
ขายไม่ได้ใช่ป่ะ
ขายได้แต่ว่าถูกกว่าถูกสุด
20 ชิ้นหมื่น
มึงลงรถนะร้านนั้นน่ะรอก่อน
ไม่ลง3 คันพี่เต๋อ3 คัน
ดูร้านเติมของพอ
4 คนพี่เต๋ออยู่ปั๊บนึงผมวิ่งกลับไปครับยากันนึงผมลืม
ใช่มี500 โลเท่าไหร่วะ500 โล
เติมแล้วร้านเนี่ยร้านเลย
อุ้ยพี่อ่ะ
ขึ้น
มานะรอกัน
ไอ้พาร์ทคนดูบอกว่าเวลามึงได้กระสุนมึงเอาไปขายอ่ะ
อะไรพี่ก็เห็น
จะไปขาย
เอาไป
ดูร้านนั้นด้วยนะ
ผมยังไม่ขายไม่เคยโพสเลย
ยื้อไว้
ไปเล่นเลยถ้าเล่นอ่ะ
มันเรียงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่ปัง
เพจพี่เป็นอะไรครับโดนแฮ็กครับ
จิ๋วเราเลี้ยงไว้นี่
พี่ก็เชื่อน้องนั่นแหละแต่พี่แค่
ร้านนั้นเติมระงัดได้เลยนะอันนี้กำลังจะออก
ตอนนี้ผมไปยิงให้อยู่นี่
กำลังออก
ปื๊ด
มี500 โลป่ะแฟม
แต่งเต็มจูน2 ล้าน
ไม่ชัวร์แต่400มีพี่
ร้านตก
คืออะไรอ่ะ
อาหารมันเก็บในตู้ไม่ได้มันเก็บได้ในเน็ตในตัวได้อย่างเดียวเหรอ
ในรถ
อันไหนได้ลั่นไหมเนี่ย
ก็ตอนนั้นที่พวกผมพี่เวทไปแลกรถไอ้นี่มาเก็บข้าว
ขนาด400 โลเหรอ
รถกระบะ
เอามาเติมไป
กระบะกี่โลอ่ะ
120ตอนนั้นมันมีให้แลกแค่120นะพี่
เต๋อกับ
ตอนนี้400 โลแม่งแลกคันละ 8M อ่ะไอ้เหี้ยแม่ง ผมมีอยู่คันหนึ่ง
ลงแล้วนะมันลงแล้ว
ลงนะเต็มตี้เลย
ไอตีไอตีไอตี
โอ้เยอะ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 
ไอตีไปร้าน JK หน่อยตี
ได้พี่ได้
เต็มแปดเต็มแปดตอนนี้เต็มแปด
แป๊บ
หรือในบ้านเลยได้ปะ
มายังอ่ะมายัง
ได้
ได้
บนหลังคา2 คนนะ
เราจะปล้นไม่ได้ต้องกี่นาทีนะ
หลังคา3
ถ้ามันถ้าสมมติเวลามันจะรี
ก็ครับ
ถ้าซ้ายมือมันเขียนว่ากำลังจะรี
ไม่จิ๋วอ่ะ
ได้ไหม
ไม่เขาจะประกาศมั้งพี่เขาน่าจะประกาศมั้ง
ใช่
สรุปไอเวทไก่พักกูเชื่อไหม
ไม่ดี
เฮ้ย
สวนหน่อยปืนสวนหน่อยปืน
แล้ว
เข้าก่อน
แพ้มาเปล่าแพ้มาเปล่าลอยอยู่เลยตัวมันลอย
ไอ้ตัวมันลอยอยู่ ตรงนี้เหม่อยาวไม่เข้ามาเอ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ว่าคุกเข่าเนี่ยคุกเข่าเนี่ยหนึ่ง
ครับพี่ครับใจเย็นครับ
ทำงานเอง
อะไรไอ้เหี้ย
โอ้พี่ผม
แล้วก็ลงไปแล้ว
เข้ามาพี่เอา
กูเล่นใหม่
มันมีอะไรบ้างไหมมันมีอะไรบ้างไหม
มี
ดูการนางฟ้า
ไม่มีการไม่มีอะไรเลย
ก็ลำดิ
เป่าไว้หนึ่งไว้สองไว้สามปุ้นได้
ลำเลย
เอานะ อะไรดึง
เอาหมดอ่ะ
มาเป่าเวลสามมานี่
ขออะไรนะ
ลำเลยลำเลย
เดี๋ยวขอให้ผมบ้าง
ได้พี่เหลือให้ปลาชะโดพี่ขอนะเงิน1,000พี่ขอ
ลำเลย
ข้าวพี่ขอ
ลำยาวลำยาว
ก็โบมาแล้วพี่ขอนะ
ลำหมดเลย
ข้างร้านอยู่ข้างร้านข้างร้านคนหนึ่งยิงลงแล้ว
ลำเลยลำเลย
ขอนะ
เอาเลย
ครับ
เอาเลย เอาเลย
พี่ยังไงจะเหลือพี่
พี่ขอนะ
เอาเลย
ไม่ได้นะเนี่ย
เล่แดงเล่
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
พี่ขอ
หน้าร้านอีกตัวนึง
เอาเลย
ไปเล่นหน้าร้านนะคุณเขาไป
สี่ห้าพี่ขอนะกล้วยพี่ขอนะ
เอา
พี่ขอความ
เอาเลย
กล้วยพี่ขอนะคิดตัน
โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บคอ
คิดตันฟ้าพี่ขอนะ
ไอ้เหี้ย
ลูกพี่ขอนะ
ครับพี่
กล่องซ่อมอาวุธพี่ขอนะความส้มพี่ขอนะมาม่ายังไม่ต้มพี่ขอนะ
พี่เอาไปเถอะพี่ขนาดเนี้ย
ต้นหอมมา
ไหวครับว่า
เนื้อพี่ขอนะ
ฮัลโหล
โอเมก้า3พี่ขอนะปลาชะโดปลาม่อนพี่ขอนะ กุ้งพี่ขอนะหน้าไอตีพี่ขอนะ
โอ้พี่ครับพี่เหลือกล้วยอ่ะ
โทรศัพท์พี่ขอนะ
พี่เหลือ
วัดก้าพี่ขอนะ
โอ้ยโอ้เอาหมดตัวเลยพี่ผมขอตังค์หน่อยพี่ขอตังค์คืนได้ไหม
ได้
เปิดเมา
เลข
ที่งานเป็น
เอาน่าจะยังงานไม่เสร็จปะพี่เปิด
โทรศัพท์ไม่ได้ไปเลขอะไร
1 1 3 4 5ครับ
เจเคไม่เติมเลย
แบบนึง
ทำได้เลย
เอาไปใช้เอาไปใช้
เอาดีพี่เอาดี
เอาไปใช้น้องเอาไปใช้แลกกันแลกกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยได้เยอะได้เยอะได้เยอะให้มันไป100,000
โอ้
โอ้ยแต่ได้เยอะได้เยอะได้มาประมาณเป็นแสนเลยได้ประมาณเป็นแสน
ถ้ามัน
พี่ไปรอร้านนู้นนะเปิด
ผมกำลัง
ไอ้เหี้ยนี่ถ้าแม่งยังเอาความพี่นะถ้าตอนเราโดนจับแล้วแม่งเอาความมาอย่างเหี้ยเดี๋ยวกูตามกระทืบแม่งเลย
ไม่
เหี้ย
100,000อะเพราะว่ากระเป๋าเวล3มันก็30,000แล้วถูกไหม
ใช่
คือไปตะคนก็ได้
เออใช่ใช่ใช่
เนื้อ
แล้วทำไมพี่ไม่เอารับเต็ม
อันนี้พี่ขอนะอันนี้พี่ขอนะเล่นน้ำผมพุ่งอ่ะกำลังกินน้ำอยู่อ่ะ
ใช่หรอ
โอเคเป็นไงพี่
ใช่ใช่
เติมเลย
สารมัน
เฮ้ยเหิน
อีกอย่างของมันเยอะแล้วมันไม่งองแงไงมันไม่งองแงโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ในนรกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเรา
ของมันเยอะจริงไปเก็บก่อนดิไปเก็บตู้ดิมีพวกผลไม้กล้วยสตรอเบอรี่อะไรเต็มเลยกงอีก ปล้นเล่นๆว่าไม่ได้ปล้นเอารวย
คุกเข่าดิ คุกเข่าดิ
อันนี้ปล้นแล้วนี่
เหนียว
โอ้โห งานลืม
ร้านเบาปล้นแล้ว
แดกเลยเด็ก
ได้ร้านเบา
ไอ้เหี้ยมันเรียกแม่
เดี๋ยวพี่หาขับรถไปแท้
ไม่เติมแล้วเติม
พี่มัวแต่ดูหนัง
เอ้ยเด็กเข้าตีไม่ได้
ล็อกรถด้วย
ไอ้จัด
กดแล้วกดแล้วเคกดแล้ว
เบอร์จัดอะ
ตายแล้ว
ได้ตัวบล็อก
เฮ้ยหัวแดง
อุ้ยโดนสูง
เอ้ยมึงดูพี่อ่านคนหนึ่งที่ไหวไหมนะ
ๆไอวินกับไออาดัมไปร้าน60เลย
นะครับ
ตรงไหนของเฮียแกวะเนี่ย
เอ้ยมันมีคนมายิงมันมีคนมายิง
มึงเก็บมึงเก็บ
อย่าตีแรงเดี๋ยวซูลิกินดีกินลิงเตะ
เสร็จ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 
นี่บนรถบนรถ
เราร้าน60เลยทั้งหมดเลย
ไม่ไหวอ่ะ
โดน
อ่านให้ตีเป็นคนดูแลอ่ะพี่
เหี้ยหามันเบลอร์แล้วมันไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยพี่เขาโดนตามพี่เวทโดนตาม
พี่เวทพ่อมึงไอ้เหี้ยสุพัฒน์
นะอะไรนะ
พี่เวทโดนตามเอาดิ
ปั๊ม
ไม่ใช่แดง
โจรกูโดนละโจรกู
โจนไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้ไปเอาตัวอื่น
โอ้ยโดน
กินยากันแล้วเฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
เฮ้ยพี่โอกี้ก็อยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่กูอยู่นี่กูพื้นแล้ว
อ๋อเจอแล้ว
เมื่อกี้
ไอ้เบิร์นตาย
ช่วยซูเปอร์
โจรนั่นน่ะโจรนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยโจรโง่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโจรโง่ไอ้สัตว์
หัวไหมอ่ะ ใช่
เอาคืนมายัง
เอาคืนมายัง
เขาน่าเก็บไปแล้วมั้ง ไม่แน่ใจ
ไม่รู้สองคนนั้นใครแทงตาย
เก็บของ
ไม่รู้อ่ะ
คนอื่นหรือเปล่า
กลับลงมาเลยหมอ
โอเคครับ
แล้วบอกแล้วบอกแล้ว
เด้งหน่อยจ้ะ ทำไมคนอีกคน โอเคกดเด้งได้เด้งเลยนะ โอเคเหลืออีกคน คนหัวมีเด้งได้เด้งเลยนะครับ กลับโรงพยาบาลจากเลเวล3เคสครับ
หมอมีอีกคนนึง หมอมีอีกคน มีอีกหนึ่งตัว
เด้งหนะครับ ไม่คนที่ผมอู้อยู่ไม่ต้องเด้งครับให้ อ๋อตรงที่เขาเป็นเคสแดงๆนี่ก็คือเขาเป็นซอมบี้ใช่ไหม
หมอจะโยกบ่อยดีมันลายตา
ทำไม
แล้วมันมึนหัวไอ้เหี้ย หมอ ดูเอาทนเอาแล้วกันนะ
หมายถึงว่าคนดูก็มองคนดูก็คิดแบบเราเหรอ ไม่แต่อันนั้นมันก็แบบมุมมองคนดูปะหมายถึงอะ
เออไอพัดนี่พูดไปเรื่อยจัดเลย
ไอ้โลก็โดนด่าทุกวันเหมือนใช่เล่นทุกวัน โดนไอ้ตู้ด่า ว่าไม่น่าสไลด์เลย
หมอช่วยชุบหน่อย
เดี๋ยวแกงอะไรไม่รู้ครับแกงใหม่เปล่า
มัน
หาหนีหาเสื้อหาหนีดีกว่า
มันหวังของ
มาดิ
อ้าว
กูวิ่งเลยอ่ะ
อ้าว
มันมีใครตามมาปะวะ
2,000ครับ732ครับ
หมอกระเป๋าตองหนึ่ง
เขาจ่ายเงิน โรงพยาบาล
ในเขตโรงพยาบาลด้วยนะครับ
โอ้ย
ครับครับเดี๋ยวไปให้โอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวทีบ
โจรเหรอใครนี่
เดี๋ยว
หมอมีนา
ค่ะกระเป๋า1335ค่ะ2,000ค่ะ
นี่ทีเดียว
มันได้ไงเนี่ยพี่ตายได้ไงเนี่ย
คนนี้ใครอะคะ
รถชน ยามันใช้ไม่ได้ไอ้แฟรงค์จะใช้ มันใช้ไม่ได้
ที่งัดไหมเฮ้ยหลังรีเข้ามาไวๆนะต้องเอาร้านเอาหลุมร้านมา
แต่มองตก
โอ้สวย
ครับที่งานกันไปด้วยนะฮัลโหล
ก็
ต้อง